สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ แก้วจัง แก้วตู่หรือเปล่าคะ <laughs> วันนี้พบกับแก้วตู่เมนู ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกวุ้นเส้น วุ้นเส้นนะคะน้ำซุป มีผัก <laughs> เราจะใช้มะนาวนะคะ ใส่พริกไทยหน่อยถ้าจะใส่ ปิ่นโตใครจะหิ้วรับหิ้ว ใครอยากสนใจ บริการใช้น้ำปลา ยี่ห้อนี้ ดี มาก อร่อยนัวๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่ๆไก่ฉีกไม่ต้องฉีกชิ้นเล็กเลยครับชิ้น โตๆเลย